โอเคครับ วันนี้มาพบกับบทที่ห้านะครับ การสร้างแบบจำลองหรือ prototype นะครับ เราดูความหมายของการสร้างแบบจำลองก่อนนะครับ แบบจำลองหรือ prototype นะครับ ก็คือการแปลงความคิดนะครับ ให้เป็นรูปร่างอย่างง่ายประหยัดแล้วก็ใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับ อาจจะเป็นต้นแบบไปทดสอบกับกลุ่มคนที่คิดว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้งานหรือว่าลูกค้าเรานะครับ ความสำคัญของการสร้างแบบจำลองครับนะครับ แบบจำลองที่เกิดจากแนวความคิดนะครับ ว่ากิจการตั้งต้นมีทรัพยากรจำกัด นอกจากหลักการแล้วยังมีแนวความคิดพัฒนาแบบจำลองก็คือแบบพัฒนาต้นแบบว่าเป็นไปได้หรือไม่ และทดสอบกับกลุ่มเป้าหมาย และยังทำ ยังไม่ทำออกมาจำหน่ายนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะลองเซิร์ฟเอาคุกกี้ที่เราคิดว่าจะทำขายไปให้เพื่อนชิมก่อน อันเนี้ยคือการสร้าง prototype นะครับ หรือว่าเราอาจจะลองอยากเปิดร้านนวด ร้านตัดผมอะไรเงี้ย เราก็ไปตัดผมให้คนอื่นก่อน ตัดผมให้เพื่อนก่อนนะครับ เป็น prototype เนาะ ก็คือแบบจำลองนะครับ วัตถุประสงค์ที่จะต้องทำแบบจำลองนะครับ ก็คือหนึ่งเพื่อหาคำตอบให้กับคำถามต่างๆนะครับ ว่าดีไหมนะครับ นะครับ แบบจำลองนะครับ จึงเปรียบเหมือนการหาคำตอบให้กับคำถาม จากนั้นนำสิ่งที่ทดลองหรือทดสอบมาพัฒนาต่อยอดให้สินค้านั้นดียิ่งขึ้นนะครับ แบบจำลองนะครับยังช่วยลดปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นระหว่างทำธุรกิจได้อีกด้วยนะครับ สอง ช่วยให้เข้าใจผู้ผู้ใช้อย่างแท้จริงในรอบด้านนะครับ หากไม่ทำต้นแบบแล้วจะใช้เวลาในการพัฒนาออกมาให้ตรงใจผู้ใช้เนี่ยยากมากนะครับ บางทีเราอาจจะขายอะไรดี ชานมเนี่ยเอาไปให้คนชิมดู โอ้ มันมันเกินไป มันเข้มเกินไป มันหวานเกินไปนะครับ มันก็มาปรับสูตรเนาะให้มันตรงใจกับผู้บริโภคของเรานะครับ อ่ะทำไมต้องต้องปรับ เพราะว่าจริงๆนะ คนคนเชียงใหม่กับคนลำปางก็กินหวานไม่เท่ากันละอ่าเห็นใน TikTok ไหมที่เขาบอกว่าหวานชลบุรีคือหวานตัดขาอ่านะครับ หวานไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่แต่ละพื้นที่เนี่ยเขากินหวานไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องทำ prototype ให้เขาชิมดูว่าอันเนี้ยมันหวานไปไหมหรือว่ายังไงนะครับ อ่าช่วยลดความเสี่ยงครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเสียเงินจำนวนมากไปกับการพัฒนาสินค้านะครับ เดี๋ยวก็หวานไป เดี๋ยวก็หวานน้อยไปนะครับ ปรับอยู่นั่นนะไม่ได้ขายสักทีนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทำให้รู้ถึงความต้องการของผู้ใช้ชัดเจน ชัดเจนไหม พี่ว่ามันหวานเกินไปอ่ะชัดเจนแน่นอนนะครับ เพื่อใช้ในการตรวจสอบความเป็นไปได้ของการออกแบบระบบโดยคิดถึงผลกระทบของระบบที่ออกแบบและหาทางเลือกใหม่เพื่อแก้ไขนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนระบบที่ได้ออกแบบให้ผู้ใช้ไปทดลองนะครับ และให้นักวิเคราะห์ได้ประมาณเวลาและก็สิ่งที่จะออกแบบออกมาในอนาคตนะครับ ลักษณะของแบบจำลองที่ดีครับ จะต้องถูกต้องและแม่นยำนะ friendly นะครับ fidelity นะครับ เราดูตารางความถูกต้องและแม่นยำครับ ความแม่นยำต่ำเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงความคิดในเชิงมโนทัศน์นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใส่นมเยอะๆ มันก็น่าจะหวานเนาะนะครับ ความแม่นยำปานกลางก็คือใช้ให้เห็นองค์ประกอบของความคิด นม ยี่สิบห้า ชา ยี่สิบ น้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า น้ำตาล ห้า กรัมนะครับ แต่ความแม่นยำสูงก็คือทำแบบจำลองตามความคิดให้ใกล้เคียงจริงที่สุดก็คือทำของจริงออกมาเลยนะครับทำให้จริงที่สุดเลยนะครับ บริบทของผู้ใช้ครับ context ครับ แม้ว่าการทดสอบแบบจำลองอาจไม่ได้จำเป็นที่ต้องนำตัวผู้ใช้งานจริงมาทดสอบเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นการพัฒนาในห้องแลบนะครับ หรือว่าการพัฒนาในที่อื่นๆนะครับ เรามาดูนะครับ บริบทในที่ถูกควบคุมครับ ในสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุมเนาะนะครับ อย่างเช่นเรากินชาในห้องแลบอุณหภูมิเราถูกควบคุมเราเปิดแอร์เนาะ ควบคุมอุณหภูมิควบคุมแสงไฟ <coughs> นะครับ ก็คือบท อ่า ก็คือบริบทที่ถูกควบคุมเนาะ ถ้าเป็นบริบททั่วไปล่ะ ก็เป็นสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับ กับผู้ใช้งาน สภาพบริบทกึ่งกลางครับ สภาพแวดล้อมจริงหรือกับผู้ใช้งานจริงเนาะ บริบทรวมก็คือตามสภาพจริงและคนกินจริงๆเลยนะครับ คนที่จะซื้อของเราจริงๆเลยในในบริบทนั้นนะครับ อ่าเรามาดูรูปแบบในการสร้างแบบจำลองครับ หนึ่ง mock up ครับ mock up ก็คือแบบจำลองสามมิติเนาะนะครับ สาม การทำ paper drawing ครับ ก็คือการสร้างภาพบนกระดาษนะครับ สาม การสร้างสถานการณ์จำลองนะครับ หรือว่า role play นั่นเองนะครับ ต่อไป สี่ การสร้าง storyboard เนาะนะครับ คุ้นๆเนาะ นะ คุ้นๆเลย ดูครับขั้นตอนในการสร้างแบบจำลองนะครับ เขาบอกว่ามีอยู่ สี่ ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือสร้างต้นแบบก่อน นะครับ เลือกต้นแบบที่จะสร้างนะครับ โดยเลือกจากทำส่วนที่สำคัญก่อนเนาะ นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะทำมันฝรั่งทอด ขายนะครับ เราควรจะทำถุงก่อนไหม ไม่ต้องทำทำมันฝรั่งทอดก่อนนะครับ อ่า ทดสอบกับผู้ใช้ครับ แล้วก็เรียนรู้มัน ทำซ้ำแล้วก็ปรับแก้ครับ ทำให้มันดีที่สุดเนาะ the best ที่สุด เครื่องมือในการสร้างแบบจำลองครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก prototyping tools นะครับ หลากหลายรูปแบบเนาะ อันนี้อะไร Pop App นะครับ เป็นการสร้างแอป นะครับ จำลองนะครับ ซึ่งเนี่ย เดี๋ยวน่าจะได้เรียนเทอมหน้านะครับ เดี๋ยวครูจะเอามาสอน Pop App นะครับ อ่า Use Journey ครับ จำลองการตลาดเนาะ นะครับ Loading Page ครับ เว็บไซต์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยเฉพาะเจาะจงถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์บางอย่างนะครับ อ่า ประโยชน์ของ Landing Page นะครับ ก็คือดึงดูดความสนใจของผู้ชม อ่า ทำให้การตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจซื้อบริการนั้นๆนะครับ เข้าถึงการสื่อสารได้ข้อมูลตรงนะครับ ทีนี้ Landing Page เป็น อ่า ในรูปแบบต่างๆเนาะนะครับ แนะนำตัวตนเป็นที่รู้จัก ว่าเราคือใคร ให้บริการด้านใดผ่านเว็บเทพช็อปนะครับ โอ้ เก่าๆนะครับ อัปเดตโปรโมชั่นเนาะ นะครับ เพิ่มฐานลูกค้าโดยการสมัครสมาชิกแน่ นี่คือการเพิ่มฐานลูกค้านะ สังเกตว่า ถ้าเราไปซื้อกาแฟหรือว่าชานมร้านไหนที่เขามีปั๊มสแตมป์อะ ปั๊มสแตมป์แบบสิบแก้วฟรีหนึ่งอะนะคือเขา ขยายฐานลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะไปซื้อที่นั่นจะครบสิบแก้วใช่ไหม นะบางทีเกินมาโอ้ จะตัดใจไปซื้อร้านอื่นก็ไม่เอานะครับจะซื้อให้ครบสิบแก้ว เพื่อที่เราจะได้ฟรีหนึ่งแก้วนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือบทที่ห้าจ้า เจอบทที่หกครับ